สวัสดีครับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้มันก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เราหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะที่หลายๆคนน่าจะเป็นกังวลใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเราที่มันก็มีความชัดเจนออกมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่หนักหนาอย่างที่ใครหลายๆคนคาดการณ์กันไป หรือแม้กระทั่งการที่ทางคอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ชวดการลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางทีมชาติเยอรมันเมื่อคืนนี้ มันก็มีการออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังออกมาแล้ว หลังจากก็มีคนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าเขาจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเข้าไปอีกหนึ่งคนแล้วหรือไม่ ด้านอเล็กซานเดอร์ อิซัคก็มีสภาพความฟิตที่ดีขึ้นมาตามลำดับ และล่าสุดเจ้าตัวก็สามารถที่จะลงสนามเต็ม 90 นาทีได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ ซึ่งส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการทำหน้าที่ให้กับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราได้ต่อไป ฝั่งของอาร์เซนอลก็มีปัญหาให้ต้องปวดหัวเมื่อทางมาร์ตินโอเดการ์ดได้รับการยืนยันแล้วว่าบาดเจ็บค่อนข้างจะรุนแรง และอาจจะต้องขาดการลงสนามให้กับพวกเขาไปยาวนานอย่างน้อยๆถึง 9 เกม ส่วนภายในทีมของเราก็เกิดขึ้นใต้น้ำเริ่มมีการออกมาเรียกร้องว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่จะต้องสั่งปลดทางอาร์เนอร์สล็อตและไปดึงตัวทางชาบี้อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงจากทางเรอัลมาดริดเข้ามากุมบังเหียน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่ทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการตอกหน้าทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้าไปเรียกได้ว่าต้องมีร้องไห้กันเลยทีเดียว ทีนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละข่าวกันเลยครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเรากันก่อนเลย อย่างที่เรารับทราบกันดีว่าเขาเองเพิ่งจะลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางทัพอัศวินสีส้มทีมชาติฮอลแลนด์ในการแข่งขันที่พวกเขาถล่มเอาชนะทีมชาติฟินแลนด์มาแบบขาดลอยถึง 4-0 ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ตัวของทางกราเวนแบกนั้นก็อยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาที และถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลา ก่อนจะเป็นทางทียานี่ไรเดอร์มิดฟิลด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลงไปทำหน้าที่แทนเขาในช่วงการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ก่อนหน้านี้ผมเองก็นำเสนอข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้ว หลังจากตัวของทางโรนัลด์คูมันเป็นคนออกมายืนยันว่ามันเป็นเพียงมาตรการในการป้องกันเอาไว้ก่อน หลังจากตัวของทางกราเวนแบกนั้นดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณแฮมสตริงของเขา จึงทำให้พวกเขาไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงให้นักเตะลงเล่นต่อไป ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าตัวของทางกราเวนแบกเองก็จะมีการออกมายืนยันเรื่องนี้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บใดๆ เพียงแต่เขามีความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องความฟิตจึงจำเป็นจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพความฟิตนะกราเวนแบกกล่าวด้วยตัวของเขาเอง ฤดูกาลนี้มันยังอีกยาวนานมากๆดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อน ผมยังคงรู้สึกดีนะและผมก็ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชของเราด้วย ด้าน Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาระบุถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าดาวเตะวัย 23 ปียังคงสบายดีอยู่และการที่มีการเปลี่ยนตัวเขาออกก็เป็นเพียงมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง หลังจากเขาเพิ่งจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับทางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในนัดที่พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางทีมชาติสโลวาเกียมาได้2-0ในการแข่งขันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ใครหลายๆคนก็มีการคาดการณ์กันว่าตัวของทางแบรดลีย์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมการแข่งขันนัดถัดมาที่พวกเขาก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมสำคัญจะต้องลงฟาดแข่งกับทางทีมชาติเยอรมันเมื่อคืนนี้ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดหากเราไปเปิดรายชื่อผู้เล่นดูทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองมันกลับไม่ปรากฏชื่อของทางแบรดลีย์เลยในเกมการแข่งขันที่ทางทีมชาติเยอรมันบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมาได้1-0จากประตูโทนของทางนิกวอลเตอร์มาเดอร์ นั่นจึงทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นมาแบบตัวโตๆเลยว่าหรือตัวของทางแบรดลีย์นั้นจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานไปแล้วอีกหนึ่งคนหรือไม่และอย่างไรกัน ทว่าล่าสุดมันก็มีการออกมาเคลียร์ชัดอย่างชัดเจนเลยว่าสาเหตุที่ตัวของทางแบรดลีย์ไม่ได้อยู่ในสนามในเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เป็นเพราะว่าตัวเขาเองติดโทษแบนต่างหาก หลังจากที่เขาดันไปได้รับใบเหลืองในการแข่งขันนัดที่แล้วจึงทำให้เจ้าตัวสะสมใบเหลืองมาครบ3ใบและติดโทษแบนโดยอัตโนมัติ1นัดซึ่งมันก็มาตรงกับเกมการแข่งขันกับทางทีมชาติเยอรมันดังกล่าวข้างต้นพอดี ด้วยเหตุนี้จึงเป็นข้อที่อธิบายได้อย่างชัดเจนว่าสาเหตุที่ทางแบรดลีย์ไม่ได้ลงสนามในเกมเมื่อค่ำคืนนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องสภาพความฟิตหรืออาการบาดเจ็บเพียงแต่เขาชดใช้โทษแบนของเจ้าตัวเท่านั้นเอง ไหนๆก็มีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเราอยู่กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปที่รอทีมของเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นหนึ่งในบิ๊กแมตช์ที่เรียกได้ว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆของการแข่งขันในฤดูกาลนี้เลยกับการที่เราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกวันแดงเดือด ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็เป็นเกมระดับบิ๊กของทีมเราอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้สาเหตุที่ทำให้มันทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็เพราะว่าทีมของเราเพิ่งจะปราชัยมา 3 นัดติดต่อกันทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตหวังที่จะใช้การแข่งขันในนัดนี้เป็นจุดเปลี่ยนเรียกขวัญและกำลังใจของทีมเราให้กลับคืนมา ทว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่มากที่สุดก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมเราที่ในตอนนี้เริ่มจะยาวขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะจึงมีการรวบรวมสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับนักเตะแต่ละคนที่อยู่ในลิสต์อาการบาดเจ็บของเราว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้าง ไล่เรียงมาตั้งแต่ไทรายของทางไรอันกราเฟนแบกที่เขายืนยันไปแล้วว่ามันเป็นเพียงมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อน และเจ้าตัวไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างที่มีการกล่าวอ้างกัน ส่วนในรายของทางโคนาเต้นั้น เขาถูกถอดออกมาในช่วงครึ่งเวลาหลังในเกมที่เราเผชิญหน้ากับเชลซี ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส แต่เขาเองก็ไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว ก่อนที่จะถูกส่งตัวกลับมาอย่างเมอร์ซี่ไซด์ของเรา ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องรอการเช็คสภาพความฟิตเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเขาจะพร้อมลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเรดเดวิลได้หรือไม่ ทางอาริสันเบเกอร์ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงทำให้เขาจะหมดสิทธิ์ลงสนามในการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้แน่นอนแล้ว วาตารุเอนโดที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมชาติญี่ปุ่นเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บอีกเช่นเดียวกัน แต่กุนซือทีมชาติของเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นเพียงมาตรการในการป้องกันเอาไว้ก่อน ซึ่งเราก็ยังไม่รับทราบข้อมูลที่แน่ชัดออกมา คนสุดท้ายก็คือทางจิโอวานนี่ เรโอนี่เซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลจะไม่สามารถลงเล่นได้อย่างแน่นอน หลังจากเจ้าตัวต้องพักยาวนานถึง 1 ปี จากปัญหาอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ ในเมื่อสักครู่เราเองก็มีการพาดพิงมาถึงตัวของทางวัตรุเอนโดกันไปแล้ว อันที่จริงเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ในตอนแรกนั้น เขาก็ถูกตัวทางฮาจิเมะโมริยาสุกุนซือของทางทีมชาติญี่ปุ่น เรียกตัวไปติดทีมในการแข่งขันคิรินชาเลนจ์คัพที่พวกเขามีโปรแกรมฟาดแข่งกับทางทีมชาติปารากวัยและทีมชาติบราซิล แต่สุดท้ายก็ต้องมีการถอนชื่อของทางดาวเตะวัย 31 ปีออกไป หลังจากเขามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวระบุว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ทว่าล่าสุดหากเรามาดูบทสัมภาษณ์ของตัวโมริยาสุเองที่เขาไปกล่าวเอาไว้ในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางนิกคานสปอร์ตสื่อท้องถิ่นจากแดนอาทิตย์อุทัยมันก็เป็นการสะท้อนออกมาเลยว่า อันที่จริงแล้วตัวของทางเอนโดอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักหนาอะไรมากมายนะ และเขาก็มีความคิดที่จะเรียกตัวนักเตะรายนี้กลับมาติดทีมชาติในช่วงท้ายของพักเบรกทีมชาติรอบนี้ด้วย ก่อนที่จะเปลี่ยนใจในท้ายที่สุด ผมมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะเรียกตัวเขากลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในช่วงนาทีท้ายๆเลยนะโมริยาสุกล่าว แต่เมื่อคิดทบทวนอยู่หลายรอบการที่เรามีการส่งตัวเขากลับไปที่เมอร์ซี่ไซด์แล้วและจะดึงตัวเขาให้เดินทางจากทวีปยุโรปกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะกลายมาเป็นการสร้างภาระให้กับเขามากจนเกินไป และเมื่อมาประกอบกับการที่ผมก็มองว่าตัวเลขนักเตะภายในทีมของเราณปัจจุบันนั้นมันจึงน่าจะเพียงพอแล้วนี่จึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมเราไม่มีการเรียกตัวเขากลับมาเป็นคำรบที่2จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวโมริยาสุมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าการที่เขามีการคิดถึงการจะเรียกตัวทางเอนโดกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้มันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้รุนแรงอะไรซึ่งนี่ก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวของทางเอนโดได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอาการหนักหนาอะไรเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเจ้าตัว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะขยับมาดูหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นโฟกัสหรือไฮไลท์สำคัญกันบ้าง นั่นก็คือตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงทีมชาติสวีเดนของเรานั่นเองหลังจากเขาเพิ่งจะย้ายจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ การย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นของตัวอิซัคนั้นได้กลายมาเป็นมหากาพย์อย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขามีการปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับทางต้นสังกัดอย่างทางนิวคาสเซิลและเอ็ดดี้ฮาวกุนซือมากฝีมือของพวกเขา นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางอิซัคปฏิเสธที่จะเดินทางไปการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นร่วมกับทางนิวคาสเซิลส่วนทางฮาวเองก็มีการตอบโต้ด้วยการสั่งการไม่ให้ตัวของทางอิซัคนั้นมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมของสโมสรไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งสั่งให้เขาห้ามเข้าร่วมกับปาร์ตี้ของสโมสรเป็นต้น แน่นอนว่าการดำเนินการทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จึงทำให้ตัวของทางอิซัคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเขาต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงตอนที่เขาได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว นี่จึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมแม้กระทั่งทางทีมชาติสวีเดนหรือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการใช้งานเขาอย่างประคบประหงมมาโดยตลอดเพื่อค่อยๆเพิ่มสภาพความฟิตให้กับเจ้าตัวขึ้นมาตามลำดับหลังจากเขาไม่ได้สัมผัสยอดหญ้าเลยในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ทว่าล่าสุดมันก็มีข่าวดีสำหรับทีมของเราออกมาหลังจากการแข่งขันที่ทีมชาติสวีเดนเพิ่งจะลงสนามในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้มันเป็นครั้งแรกที่ตัวของทางอิซัคนั้นสามารถจะออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงและอยู่ในสนามครบทั้ง 90 นาทีแม้ว่าสุดท้ายแล้วผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะไม่ค่อยสู้ดีมากนะหลังจากทางสวีเดนของพวกเขาปราชัยให้กับทางทีมชาติโคโซโวไป 0-1 ซึ่งหากมองในแง่ของฟอร์มการเล่นภาพรวมของทีมแล้วก็เรียกได้ว่านักเตะทั้งหมดของทางทีมชาติสวีเดน ซึ่งรวมถึงหัวหอกคู่ของพวกเขาอย่างอิซัคและวิกเตอร์เยอเคเรส สตาร์ดังของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นก็สอบตก แต่ถ้าหากเรามามองอีกมุมหนึ่งเกี่ยวกับแง่สภาพความฟิตของเขา การที่ทางอิซัคสามารถจะลงสนามเต็ม 90 นาทีได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เจ้าตัวมีการประกาศกร้าวเอาไว้แล้วก่อนเกม ก็น่าจะส่งผลดีกับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปตามลำดับนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็มีการไล่เรียงเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ทีมของเราต้องเผชิญอยู่ณปัจจุบันกันไปแล้ว ทางฝั่งคู่แข่งแย่งแชมป์ของเราโดยตรงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เจอปัญหาหนักไม่แพ้กัน เพราะณปัจจุบันแม้ว่าทางเดอะกันสเนอร์จะยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยมีคะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลของเราอยู่แค่เพียง1แต้มเท่านั้น แต่ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญของพวกเขาอย่างทางมาร์ตินโอเดการ์ดก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไป ล่าสุดมันก็มีการยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากทางซามี่ม็อกเบลนักข่าวคนดังของทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษที่มีการชี้ชัดเลยว่าอาการบาดเจ็บที่ตัวของทางโอเดการ์ดได้รับในชัยชนะเหนือทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-0เมื่อต้นเดือนนี้ ซึ่งในตอนแรกมันก็มีการออกมายืนยันอยู่แล้วว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางโอเดการ์ดนั้น จะทำให้เขาชวดการเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาติตอนเดือนตุลาคมนี้นั่นเอง แต่ในตอนนั้นมันยังไม่ได้มีการระบุขอบข่ายของอาการบาดเจ็บที่แน่ชัดออกมา ซึ่งล่าสุดตัวของทางม็อกเบลก็มีการชี้ชัดเลยว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า และทางโอเดการ์ดนั้นจะยังไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทางอาร์เซนอลได้จนกว่าจะเป็นหลังช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป กัปตันทีมของอาร์เซนอลอย่างทางมาร์ตินโอเดการ์ดได้รับการคาดหมายว่าจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ต้องเป็นหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนะม็อกเบลระบุ นั่นทำให้เขาจะพลาดการลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกหลายนัด ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางฟูแล่ม คริสตัลพาเลซ เบิร์นลีย์และทางซันเดอร์แลนด์ รวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางแอตเลติโกมาดริดและทางสลาเวียปรากด้วย นอกจากนี้อาร์เซนอลยังมีโปรแกรมการแข่งขันกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนหน้า ซึ่งมันยังคงต้องรอดูต่อไปว่าตัวของทางโอเดการ์ดนั้นจะฟื้นตัวกลับมาได้ทันเกมดาร์บี้แมตช์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 พฤศจิกายนหรือไม่ ทั้งนี้จากอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของผู้เล่นคนสำคัญของทางอาร์เซนอลมันก็จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะวกกลับมาดูเรื่องราวภายในทีมของเราเองกันบ้าง อย่างที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่เจอตั้งคำถามเข้าไปแบบเต็มๆ หลังจากทีมปราชัยมา 3 นัดติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดทัพที่ค่อนข้างจะแปลกของตัวอาร์เนอร์สล็อตในช่วงหลัง นั่นทำให้หนึ่งในคนที่มีการออกมาตั้งแง่ในเรื่องนี้ด้วย ก็คือตัวของทางกาเอสกาเมนดิเอตาอดีตนักเตะเก่าของทีมเรา ที่มีการชี้ชัดเลยว่าหากไปไม่ไหว มันอาจจะได้เห็นตัวของทางชาบี้อรองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงที่ปัจจุบันเขารับงานคุมทีมเรอัลมาดริดอยู่ แต่หากเราย้อนกลับไปตอนที่ก่อนที่ทีมของเราจะไปดึงตัวทางสล็อตเข้ามา ในตอนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปวางมือจากการคุมทีมของเราไป อารองโซก็เคยเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะก้าวขึ้นมารับงานนี้ทำให้ตัวของทางเมนเดียต้าก็เชื่อว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเขากลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์อันคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากตัวของทางอารองโซก็เคยเป็นอดีตนักเตะระดับตำนานคนหนึ่งของทางลิเวอร์พูล หากถามว่าชาบี้อรองโซจะมีโอกาสลงเอยกับลิเวอร์พูลไหม ผมมั่นใจว่ามันเป็นไปได้นะ เพราะเราได้เห็นข่าวกันมาโดยตลอดกับบรรดาอดีตนักเตะและสโมสรเก่าของพวกเขา เมนดิเอตากล่าว แล้วผมก็คิดว่านั่นดูจะเป็นข้อได้เปรียบเสียด้วย เพราะพวกเขาเหล่านั้นจะรู้จักสโมสร รู้จักเมือง และรู้จักวัฒนธรรมของทีมเป็นอย่างดี ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะมีการเปิดโต๊ะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากฤดูกาลแรกที่สุดยอดภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตแต่หากมองในอนาคตข้างหน้ามันเป็นไปได้นะ และชื่อของทางชาบี้อรองโซจะต้องอยู่ในลิสต์นั้นอย่างแน่นอน ผมมั่นใจในเรื่องนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของทางลิเวอร์พูลณปัจจุบันก็ทำผลงานได้ไม่สู้ดีนะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญในแผงกองกลางของเรา อย่างทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินากันบ้าง เพราะหนึ่งในสโมสรที่ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับเขามาโดยตลอด ก็คือในรายของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหลังจากเห็นนักเตะคนไหนภายในทีมของเราโชว์ฟอร์มดีหน่อยไม่ได้ จะต้องตกเป็นข่าวพัวพันแทบจะทุกคนไป ไม่เว้นแม้แต่ในรายของทางแม็กอาริสเตอร์ด้วย แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Defensa Central สื่อท้องถิ่นของประเทศสเปนที่สำนักงานใหญ่ของพวกเขาก็ตั้งอยู่ในกรุงมาดริดด้วยก็มีการรายงานข่าวออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดได้ถอนความสนใจในตัวของทางแม็กอาริสเตอร์ไปแล้ว แม้ว่าในตอนแรกนั้นเขาเองจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในการเสริมทัพสำหรับแผงกองกลางของพวกเขาก็ตามที เพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของตัวแม็กอาริสเตอร์ประกอบกับการที่ทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้เกินกว่า 100 ล้านยูโรขึ้นไป แถมมีการประกาศกร้าวด้วยว่าต่อให้ได้เงินตามจำนวนดังกล่าวข้างต้นนั้น ก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไป นั่นจึงทำให้ทางผู้บริหารของทางเรอัลมาดริดยกธงยอมแพ้และเลิกไล่ล่าตัวของทางแม็กอาริสเตอร์ไปโดยปริยายเพราะรู้ดีว่าถึงจะตามตื้อต่อไปตัวของทางนักเตะเองก็ประกาศกร้าวมาโดยตลอดเลยว่าเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายไปร่วมถิ่นซานเตียโกเบนาบิวดังนั้นจึงทำให้พวกเขาตั้งใจที่จะเบนเป้าไปหานักเตะรายอื่นแทนไม่ว่าจะเป็นทางอดัมวอร์ตันของทางคริสตัลพาเลซหรือแม้กระทั่งตัวของทางเอนโซแฟร์นันเดสจากทางสโมสรสิงโตน้ำเงินครามเชลซี แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ